โดยจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีการเตรียมพร้อมเปิดภาคเรียนแบบ On site เริ่ม 15 พฤศจิกายนนี้ตามมาตรการเปิดเรียนมั่นใจปลอดภัยไร้โควิด -19 นายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพิจารณาแผนการเปิดเรียนภาคเรียนที่ 2 ปี 2564 แบบ On site เห็นชอบให้โรงเรียนที่ผ่านการประเมิน Sandbox Safety Zone in School ตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุขรอบแรกในระบบจำนวน 399 แห่ง และเอกชนนอกระบบจำนวน 14 แห่ง ในวันที่ 15 พฤศจิกายนเป็นต้นไป โดยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับการสนับสนุนค่ะชุดตรวจ ATK เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เทศบาลทุกแห่ง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีโรงเรียนในสังกัด โดยในวันแรกของการเปิดเรียนในวันที่ 15 พฤศจิกายน จะต้องดำเนินการตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ ATK ในกลุ่มเสี่ยง ไม่น้อยกว่า10%และตรวจติดตามภายใน 2 สัปดาห์ต่อ 1 ครั้ง รวมทั้งจัดกลุ่มนักเรียนต่อห้องไม่เกิน 25 คน โดยต้องแบ่งโซนคัดกรอง โซนกักกันผู้สัมผัสเสี่ยง และโซนปลอดภัยสีเขียว ร่วมกับมาตรการต่างๆ ตามแผนเผชิญเหตุที่เสนอมายังคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ทั้งนี้ค่ะ การแบ่งการเรียนเป็นบล็อก หากพบนักเรียนที่ติดเชื้อบล็อกไหนจะปิดการเรียนในบล็อกนั้นๆ ไม่ใช่วิธีการปิดทั้งโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถกลับมาเรียนได้อย่างตามปกติ ตลอดจนให้โรงเรียนมีการประเมินความเสี่ยงในทุกวัน สำหรับการตรวจ ATK ให้พิจารณาประยุกต์แนวทางตามความจำเป็น ความเหมาะสม และความพร้อมในบริบทของโรงเรียน และสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่เป็นสิ่งสำคัญ คือความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน สาธารณสุขในพื้นที่ และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด จะทำให้การเปิดเรียนมีความปลอดภัยต่อนักเรียนและครอบครัวค่ะ